เราต้องไปเฝ้าระวังนะเราพยายามทุกวิถีทางที่จะ ขัดขวางไม่ให้คนที่จะมาเป็นผู้นำประเทศเนี่ย ที่ไปจับจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์หรือแก้ไข มาตราสองหรือยกเลิกคือถ้าทำอะไรเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับที่ด้อยค่าลดทอนอำนาจลดลดทอนพระองค์นะครับเราต้องทำทุกวิถีทางเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เนี่ยศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันก็เลยตัดสินใจนะครับไป
ครับ
ไปฟังดูว่าสว มีท่านใดบ้างที่ไปยกมือโหวตให้กับ นายนายพิธาหรือมีท่านใดบ้างที่ไม่ได้ไปยกมือนะครับแล้วเราก็ต้องไปติดตามสถานการณ์
กลัวไหมว่าความคิดเห็นทางการเมืองของสองสองกลุ่มที่ไปในวันพรุ่งนี้มันพอมันไปใกล้ๆกันมันจะเกิดความขัดแย้งอะไรแบบนี้พี่
ตลอด ก็เมื่อกี้ที่ผมพูดไปแล้วว่าถ้าบังเกิดว่าคุณบอกว่าคุณเรียกร้องประชาธิปไตยเนี่ยคุณก็ต้องให้พื้นที่พวกเรา ก็ทุกตารางนิ้วในประเทศไทยเนี่ยเราอยู่ได้หมด
ครับ
นะครับ
เห็นว่าจะมีส่งคนเข้าไปในกลุ่มที่เห็นต่างกับเราด้วย อธิบายเพิ่มเติมหน่อยครับพี่
เราส่งเราพรุ่งนี้เราก็มีการส่งคนไปด้วยเพราะว่า เผื่อว่ามีการจับจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์มีการเขียนข้อความหรือการบิดเบือนมีการปราศัยโจมตี พระมหากษัตริย์พรุ่งนี้เราจะเก็บข้อมูลทั้งหมดเพื่อที่จะไปดำเนินคดีแล้วก็ส่งคนเข้าไป
ครับ
ครับ
คือส่งคนเข้าไปในกลุ่มที่
ส่งเข้าไปแน่นอนครับ
ที่มาสนับสนุนคุณพิธาแบบนั้นเหรอฮะ
ถูกต้อง
อ๋อครับ